สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับช่วงแรกก็ ทู โฟร์ ยู นะครับแล้วก็ช่วงที่สองรับชมต่อได้ทาง ช่องห้านะครับวันนี้สองช่วงยาวๆเลยนะครับไปดูคู่มวยนะครับวันนี้นัด birthday พี่แดงเขาทรายนะครับไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์นะครับวันนี้เจอกับเจ้าเบอร์หนึ่งสอสละชีพนะครับเพชรเมืองกันเจอกับเบอร์หนึ่งคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยห้านะครับเพชรเมืองกันมาหนึ่งร้อยหกนะครับก็ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับมวยจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพชรเมืองกันไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าแซมสั้นมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเบอร์หนึ่งสอสละชีพนะครับเบอร์หนึ่งมวยจากสระบุรีนะครับประเภทมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยห้าจุดสอง นะครับลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าเด่นสยามมานะครับสำหรับเจ้าเบอร์หนึ่งคู่นี้ชอบไปที่เพชรเมืองกันนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับเป็นการเจอกันของเพชรกิตินะครับเพชรกิติเฟียสปทุมนะครับวันนี้เจอกับธนูเงินเกียรติชัชนันนะครับคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับเพชรกิติมา หนึ่งร้อยจุดหก นะครับลดไป ศูนย์จุดหก นะครับขณะที่ธนูเงินนะครับมา หนึ่งร้อยจุดสี่ นะครับก็ลดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรกิตินะครับแล้วก็คู่ที่สามนะครับเป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ ผาด่านแก้วสำริดนะครับวันนี้เจอกับอิคคิวซังสอสละชีพนะครับผาด่านเจอกับอิคคิวซังนะครับ ผาด่านนี่มวยจากลำพูนนะครับซ้อมแก้วสำริดนะครับก็อายุยี่สิบสี่ปีแล้วนะก็ผลงานไฟล่าสุดของเจ้าผาด่านก็แพ้น็อกยกที่สองนะครับเจ้าเพชรดวนเป๋นะครับขณะที่คู่ชกนะครับอิคคิวซังนะครับก็มวยจากสระบุรีนะครับ ก็ผลงานไฟล่าสุดของอิคคิวซังนะครับก็ ชนะคะแนนเจ้ารักภูหลวงนะครับรักภูหลวงเดชเพชรสีทองนะครับคู่นี้ชอบที่เจ้าผาด่านนะครับผาด่านแก้วสำริดนะครับและก็คู่ที่สี่นะครับคู่เอกครับเป็นการเจอกันของเจ้าขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนนะครับวันนี้เจอกับแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นะครับขุนศึกเล็กเจอกับแปะยิ้มนะครับวันนี้มาทั้งขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยนะครับขุนศึกเล็กเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหก นะครับลดไป ศูนย์จุดหก นะครับขณะที่แปะยิ้มเนี่ยก็มา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหก เหมือนกันนะครับขุนศึกเล็กมวยจากขอนแก่นนะครับมวยจากขอนแก่น <coughs> ก็เป็นประเภทมวยขวาจังหวะฝีมือนะครับไฟล่าสุดเนี่ยก็ชนะน็อกเจ้าหานมานะครับขณะที่แปะยิ้มนะครับแปะยิ้มเนี่ยจากสายเพชรยินดีนะครับก็มวยจากนครศรีนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมเลยนะครับสำหรับเจ้าแปะยิ้มเนี่ยไฟล่าสุดก็ชนะเพชรจักจั่นมานะครับคู่นี้ชอบไปที่ขุนศึกเล็กนะครับขุนศึกเล็กนะครับและก็คู่ที่เจ็ดนะครับคู่เอ้ยคู่ที่ห้านะครับช่วงคู่ที่หนึ่งช่วงที่สองนะครับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีนะครับเจอกับยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนนะครับเพชรเมืองสิงห์เจอกับยอดเพชรโทนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้า ยอดเพชรโทนะครับยอดเพชรโทนะครับและก็คู่ที่หกนะครับเสือภูมินะครับเสือภูมิตีน้อยกระชินนะครับเจอกับเพชรสามโคกเด็ดเพชรสีทองนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเสือภูมินะครับเสือภูมินะครับแล้วก็คู่ที่เจ็ดนะครับจักริด เทพพิชัยยุทธนะครับเจอกับเพชรเอกเมืองนนท์นะครับจักริดเจอกับเพชรนะครับ คู่นี้ชอบไปที่เจ้าจักริดนะครับจักริดเทพพิชัยยุทธนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับคู่เอกเป็นการเจอกันของขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนะครับเจอกับเจ้าเพชรจักจันชอห้าพยัคฆ์นะครับขุนศึกน้อยแฝดของขุนศึกเล็กนะครับเมื่อเช้ามาตามพิกัดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบขนาดที่เพชรจักจันก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง นะครับก็ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับคู่นี้ชอบไปที่ขุนศึกน้อยนะครับขุนศึกน้อยนะครับวันนี้สรุปมวยชอบนะครับช่วงแรกนะครับชอบผาด่านนะครับผาด่านแก้วสำริดนะครับแล้วก็ขุนศึกเล็กนะครับผาด่านแล้วก็ขุนศึกเล็กนะครับส่วนคู่ที่สองช่วงที่สองนะครับชอบจักกิจนะครับจักกิจแล้วก็ขุนศึกน้อยนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกมวยไทยพันธมิตรที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ